สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลา หลังจากที่หายไปจากการทำคลิป พักหนึ่ง พอดีแพ้พริกแต่ก็ดีขึ้นแล้วก็เลย กินอีก <laughs> วันนี้ก็พามากิน ก้อยข้าวปุ้นจ้ะใส่กุ้ง เป็นตาแซ่บบ่ ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อจ้า ผักก็มีผักขาลวกแล้วก็ แตง แล้วก็ พริกอะไรไม่รู้พริกหยวกแล้วก็ ผักกระเดาเดาดาก มามาจ้ามากินนำกัน เห็นบ่ มามาจ้ะ ใช้มือนะคะ เพราะว่า มัน ต้องม้วนผักอ่ะมันเลยต้องใช้มือ ผู้เพิ่น ถามคือกินผักขาทั้งก้าน มันก็บ่แก่ดอกจ้ะอันส่วนที่กิน แล้วก็กินแต่ใบมันบ่แซ่บแหม มากินแบบทั้งก้าน ผักกระเดา ไม่ได้ลวก ผักกระเดา ผักกระเดามันด้วย บ่ค่อยขม บ่ได้กิน บ่ได้กินยำขนมเส้นโดน โดนเติบละ คิดอยาก ยำบ่หลายเด้อจ้ะ เห็นบ่ ยำบ่ค่อยหลายปานใดสิไป กินไอ้ยำต่ออีกอยู่ ผักกะเดา ดีดตาแน่เนาะ ผักกะเดา ผู้คนบ่กินบ่เลยว่า บ่ขมใส่ ขมอยู่จ้ะอันนี้ ขมอยู่แต่ว่ามัน บ่ขมคือทุกต้น ม้วนม้วน ไม่เอามาอย่างมะเขือ เหงาเลยกินก่อน พากันได้หยังกินเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ ไปเที่ยวไสกันบ่ ทางนี้ก็ ไม่ไปเที่ยว อยู่แต่ห้อง เป็นนางห้อง มีโรคบ่มีโรคก็อยู่แต่ห้องจ้ะบ่ไปไส จักสิไปไส ออกจากรถออกจากห้องขึ้นรถ ก็หลับแหม มีแต่นอน แป๊บนึงนะจ๊ะ ต่อ มีโรคกันโควิดมีบ่มีก็บ่มีประโยชน์อิหยังกับการไปเที่ยวของไตเลยจ้ะเพราะปกติก็เป็นคนอยู่แต่ห้องอยู่แล้ว บ่มักออกไปไส เห็นบ่ กินแล้วก็ไปทายา กินยา สิหมดบ่ล่ะ มักหลายแม่นผักขานี่แหละ กินฮอดก้านมันก็ได้ บ่เด้สิบ่มีสิมากินแต่ใบมันเด้ บ่มีใบอ่อนก็กินฮอดใบแก่พู้นล่ะ มักหลาย แฮ่งกินแฮ่งจ่อยเนาะพี่น้องท้วง ก็กินเบิ่งติล่ะจ้ะ ยำนิดเดียวหนึ่งก็กินแต่ผัก อยู่ห้องแบบ คิดอยากกินอิหยังเล่นจั่งซี้ คนอื่นเขาสิกินขนมกินหยังเนาะ ทางนี้อะ คิดอยากหยำอิหยังจั่งซี้ เปิดหาผักในตู้เย็น เป็นจั่งซั้น หมู่ถ่าละปานนี้ สิลงไปเฮ็ดยำอีก ยำไอ้นี่จ้ะ ยำปลาหมึกกับยำกุ้งสด ยำให้หมู่ พี่น้อง กล้องข้อยคือเอียงว่ะ ก็ว่าบ่ได้อีกแล้วเนาะ แบบกินแต่ผักก็เลยจ่อย บ่แม่น บางคนก็กินแต่ผักก็อ้วนก็มีจ้ะ กุ้ง พี่อยากกินก้อยกุ้ง อะไร
มาเอาพริกไปตำไง สวยไหม
ไม่สวย ไม่เชื่อเลย เหมือนเสื้อเด็กเลย
ก็พี่ต่ายเป็นเด็กไง
เนี่ย กองแก๊งมากเลย ไหนเอาถุงนั้นแหละไม่ใช่แตง แล้วก็ผักนั่นอ่ะ
ผักอันนี้
ไม่เนี่ย
เอาไปตำไปเรา
ใครบอกให้ใส่มาเหมือนกัน
เอาเราจะได้สวยเหมือนกัน
ไม่มันสวยไม่เหมือนกันเราก็สวย
ป้านางสวยกว่า นางสวยกว่านะคะ
ใครเอ่ยทายที่ใครเอ่ย น้องนางค่ะจากช่องซัมมปอซัมมปี โอ้โอ้ สาสายใหญ่อย่าง กุ้งจ่อย กุ้งน้อยเหมือนคนเลย ต้นค่ะ ให้เวลาหยำเป็นนาที
ออกไหมวันนี้ ออกวันนี้ออก ออกเหรอ ฮะ วันนี้อ่ะ เมื่อวานก็ออก
หมด
เมื่อวานวิ่งได้2 รอบฝนลงเม็ดวิ่งกลับมาอีก ใช่พอฝน
หมดแต่ผัก
ไม่อะเมื่อวานได้ไม่กี่รอบเอง6-7 รอบเอง กินข้าวยัง เรียบร้อย
มันนึกว่า วันนี้มาแบบยาวๆผู้ใดมาหอดจอดถึงกับเอิ้นเอาของเอาเลยหอดหมาที แต่จริง ปรุงน้อย ไม่หมดหมดแต่ผัก ผักขากำละ20ใหญ่อยู่นะ โอเคค่ะ ไปแล้วพอกันไหมคลิปวิดีโอนะถ้าปากบุโค้งขึ้นมาอีกไปละจ้าพอกันไหมคลิปวิดีโอนะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะโอ้แขน ไม่อยากบ๊ายบายแล้วมันจะจ่อยไปไหนเนี่ย